ตำนานของบาบายากา ในดินแดนอันห่างไกลของรัสเซีย มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับเกี่ยวกับแม่มดในป่า ผู้คนมักเตือนกันถึงบาบายากา แม่มดผู้ลึกลับที่อาศัยอยู่ในกระท่อมบนขาไก่ ที่เล่าลือว่ากินเด็กเป็นอาหาร และสามารถควบคุมพลังเหนือธรรมชาติได้ ในหมู่บ้านนี้มีเด็กหญิงชื่อวาสิลิซา เธอเป็นเด็กสาวที่งดงามและจิตใจดี แต่ชีวิตของเธอกลับลำบากลำบนหลังจากแม่แท้ๆเสียชีวิต พ่อของเธอแต่งงานใหม่กับหญิงใจร้ายที่นำลูกสาวของตัวเองมาอยู่ด้วย แม่เลี้ยงและลูกเลี้ยงคอยกลั่นแกล้งวาสิลิซาอยู่เสมอ ก่อนที่แม่ของวาสิลิซาจะเสียชีวิต เธอได้มอบตุ๊กตาไม้ตัวเล็กๆ ให้ลูกสาว พร้อมกำชับว่า เก็บตุ๊กตานี้ไว้กับตัวเสมอ หากเจอปัญหาให้ขอคำแนะนำจากมัน วาสิลิซาเชื่อฟังคำแม่และเก็บตุ๊กตาไว้อย่างดี การเดินทางสู่กระท่อมของบาบายากา คืนหนึ่ง แม่เลี้ยงของวาซิลิซาออกอุบายส่งเธอไปเก็บไฟจากกระท่อมของบาบายากา ด้วยความหวังว่าเธอจะไม่มีวันกลับมาอีก วาซิลิซาไม่มีทางเลือก เธอจึงออกเดินทางเข้าไปในป่าที่ทั้งมืดและน่ากลัว ระหว่างทางตุ๊กตาไม้ของเธอให้คำแนะนำและช่วยปลอบโยน เมื่อวาซิลิซาเหนื่อยล้า ตุ๊กตาก็หาอาหารและที่หลบภัยในป่าให้เธอ ในที่สุดเธอก็มาถึงกระท่อมของบาบายากาที่ตั้งอยู่บนขาไก่ กระท่อมหมุนตัวรอบทิศและรั้วรอบบ้านเต็มไปด้วยกะโหลกและกระดูกมนุษย์ การพบกับบาบายากา วาซิลิซากลั้นใจเคาะประตูและกล่าวคำทักทายด้วยความสุภาพ บาบายากาโผล่ออกมาจากกระท่อมด้วยรูปร่างผอมสูงน่ากลัว และพูดด้วยน้ำเสียงเข้มงวดว่า ใครมารบกวนฉันในเวลาค่ำคืน วาซิลิซาอธิบายเหตุผลที่มาหา และบาบายากาตอบกลับเธอจะให้ไฟกับวาซิลิซาก็ต่อเมื่อเธอทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ งานทดสอบจากบาบายากา บาบายากามอบงานที่เป็นไปไม่ได้ให้วาซิลิซาทำ เช่น แยกเมล็ดข้าวออกจากทรายเป็นพันๆเมล็ดในคืนเดียว ซักเสื้อผ้าจำนวนมากในน้ำที่ไม่เคยหมด และทำความสะอาดกระท่อมที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ในทุกครั้งที่วาซิลิซาเผชิญกับงานที่ยากเกินกำลัง ตุ๊กตาไม้ของเธอจะช่วยทำทุกอย่างจนเสร็จ บาบายากาเริ่มสงสัยในพลังของวาซิลิซา และถามว่าเธอได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งใด วาซิลิซาตอบไปอย่างฉลาดว่า พลังของแม่ผู้ล่วงลับคอยปกป้องฉัน คำตอบนี้ทำให้บาบายาการู้สึกพอใจ การเดินทางกลับพร้อมไฟแห่งชีวิต เมื่อวาซิลิซาทำทุกอย่างสำเร็จ บาบายากาก็มอบโคมไฟที่ส่องสว่างด้วยไฟแห่งชีวิตให้เธอ วาซิลิซากลับถึงบ้านและพบว่าโคมไฟสว่างจนทำให้แม่เลี้ยงและลูกสาวของเธอ ซึ่งมีจิตใจอิจฉาและชั่วร้าย ถูกเผาจนวอดวาย หลังจากนั้นวาซิลิซาก็เดินทางออกจากบ้านและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนในเมือง จนกระทั่งได้แต่งงานกับเจ้าชายผู้หลงใหลในความงดงามและความฉลาดของเธอ ชีวิตของวาซิลิซากลายเป็นเรื่องเล่าขานถึงความกล้าหาญ ความอดทน และพลังแห่งความดี หลังจากนั้นวาซิลิซาก็เดินทางออกจากบ้านและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนในเมือง จนกระทั่งได้แต่งงานกับเจ้าชายผู้หลงใหลในความงดงามและความฉลาดของเธอ ชีวิตของวาซิลิซากลายเป็นเรื่องเล่าขานถึงความกล้าหาญ ความอดทน และพลังแห่งความดี ชีวิตใหม่ของวาซิลิซา หลังจากแม่เลี้ยงและลูกเลี้ยงที่ชั่วร้ายถูกโคมไฟแห่งชีวิตลงโทษ วาซิลิซาไม่เหลือครอบครัวอีกต่อไป เธอจึงเก็บของใช้ที่จำเป็นและตุ๊กตาไม้คู่ใจ ออกเดินทางเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ระหว่างทางเธอพบกับหญิงชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ หญิงชราคนนั้นใจดีและยอมให้วาซิลิซาอาศัยอยู่ด้วย วาซิลิซาช่วยหญิงชราในงานบ้านและเรียนรู้วิชาทำผ้าและตัดเย็บจากเธอ ด้วยความสามารถและความขยัน วาซิลิซาสร้างเสื้อผ้าสวยงามที่ไม่มีใครเห็นมาก่อน ชื่อเสียงของเธอแพร่กระจายไปทั่วเมือง การพบเจ้าชาย วันหนึ่ง เจ้าชายหนุ่มจากวังหลวงเดินทางผ่านหมู่บ้านและได้เห็นเสื้อผ้าที่งดงามของวาซิลิซา เขารู้สึกประทับใจและสั่งให้เธอตัดเย็บชุดพิเศษสำหรับเขา เมื่อเขาได้พบกับวาซิลิซา และเห็นความงดงามทั้งภายนอกและภายในจิตใจของเธอ เจ้าชายก็หลงรักทันที เจ้าชายขอวาซิลิซาแต่งงาน และเธอก็ตอบรับด้วยความยินดี ทั้งสองแต่งงานกันในพิธีที่ยิ่งใหญ่ วาซิลิซากลายเป็นเจ้าหญิงที่ปกครองด้วยความเมตตาและปัญญา เธอไม่เคยลืมบทเรียนในชีวิต และยังคงพกตุ๊กตาไม้ตัวเล็กที่แม่ของเธอมอบให้ติดตัวอยู่เสมอ ชีวิตหลังแต่งงานของวาซิลิซา หลังจากแต่งงานกับเจ้าชาย วาซิลิซาไม่ได้ลืมความลำบากในอดีต เธอใช้ชีวิตในวังอย่างเรียบง่ายและใกล้ชิดกับประชาชน เธอเริ่มสอนเด็กสาวในเมืองเกี่ยวกับทักษะการตัดเย็บ และยังคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้ในหมู่บ้านรอบๆอาณาจักร วันหนึ่งมีคนเล่าขานถึงความลึกลับในป่าที่เคยเป็นที่อยู่ของบาบายากา ชาวบ้านที่เดินทางผ่านป่าบอกว่าได้ยินเสียงกระท่อมขาไก่เดินและหมุนตัวในยามค่ำคืน บางคนยังเชื่อว่าบาบายากายังคงมีชีวิตอยู่ และกำลังเฝ้ามองมนุษย์จากในเงามืด การกลับสู่ป่า แม้ว่าวาซิลิซาจะประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต เธอก็ยังรู้สึกการเรียกหาอย่างลึกลับจากป่าที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต วันหนึ่งเธอตัดสินใจกลับไปยังป่าลึกพร้อมตุ๊กตาไม้ตัวโปรด เมื่อเธอเดินทางมาถึงกระท่อมบนขาไก่ กระท่อมหมุนตัวและหยุดลงตรงหน้าเธอ วาซิลิซาเรียกหาบาบายากาด้วยความเคารพ คราวนี้บาบายากาไม่ได้ปรากฏตัวในรูปลักษณะที่น่ากลัวเหมือนเดิม แต่กลายเป็นหญิงชราผู้เปี่ยมปัญญา บทสนทนากับบาบายากา บาบายากาเอ่ยขึ้นว่า เจ้ากลับมาอีกครั้งเพราะอะไร วาซิลิซาตอบว่า ข้ามาเพื่อขอบคุณท่านที่มอบบทเรียนชีวิตให้ข้า แม้ในยามที่ข้ากลัว ท่านได้ช่วยให้ข้าเติบโตและมีชีวิตที่ดี ข้าต้องการรู้ว่าข้าสามารถตอบแทนท่านได้อย่างไร บาบายากายิ้มเล็กๆ และกล่าวว่า เจ้าได้ทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เจ้าปกป้องความดีงามในหัวใจของเจ้า และส่งต่อความกรุณานั้นให้ผู้อื่น เจ้าคือสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด หลังจากบทสนทนาบาบายากามอบของขวัญชิ้นสุดท้ายให้วาซิลิซา เป็นเมล็ดพันธุ์วิเศษที่สามารถปลูกต้นไม้แห่งชีวิตได้ ต้นไม้แห่งชีวิต วาซิลิซานำเมล็ดพันธุ์กลับไปปลูกในสวนหลวง ต้นไม้แห่งชีวิตเติบโตอย่างรวดเร็ว และให้ผลไม้ที่มีพลังในการรักษาโรค ชาวบ้านที่ป่วยและผู้ยากไร้ได้รับการช่วยเหลือจากผลไม้นี้ อาณาจักรของวาซิลิซากลายเป็นที่เลื่องลือในเรื่องความสงบสุขและความเจริญ เรื่องราวของวาซิลิซาไม่ได้จบเพียงแค่การมีชีวิตที่ดี แต่เธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนในอาณาจักร เธอสอนว่าความเมตตา ความกล้าหาญ และการยืนหยัดในความดีสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แม้แต่ในเงามืดที่ลึกที่สุด ตำนานของเธอและบาบายากากลายเป็นเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่น ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าความดีงามและความพยายามจะนำพาชีวิตไปสู่แสงสว่างเสมอ